เฮ้ยเจ๊
ข้าราชการและปวงชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกหมู่เหล่า และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้น ที่ทรงปกเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่สาเรียม ทรงมีพระบรมราชคุณูปการ แต่ด้วยพระปรีชาญาณอันสุขุมลึกซึ้ง เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินั้น บ้านเมืองกรุง การพาณิชย์นาวีและมีการติดต่องบประมาณ บำรุงแผ่นดินเต็มที่ ข้าราชการเก็บภาษีอากร ทั้งภาษีอากรเก่าและใหม่ซึ่งล่วงโรยไปตามกาลเวลา โดยทรงโปรดให้สร้างพระอารามเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีมากกว่าสามสิบพระอารามล้วน ทรงสร้างคัมภีร์พระไตรปิฎกอันเป็นหัวใจของการศึกษาทรงเล็งเห็นว่าการศึกษาเป็นความเจริญของบ้านเมืองและประชาชนวรรณคดีตำรายาโหราศาสตร์การช่างก่อนว่าวัดโพคือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยเป็นการเริ่มลุกรานอธิปไตยของไทย ดังนั้น ให้หมดไปจากประเทศเพื่อป้องกันพสกนิกร อันเป็นวิกฤตการณ์ที่คับขันล่อเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งการครองราชย์ ทรงสร้างสรรค์คุณ
มือลง ตรงหน้า ยกอก ปึ๊บ
ลำดับที่สิบห้ามณฑลทหารบกที่สิบกาญจนบุรี และลำดับที่สิบเจ็ด
กลางครับ
ส่งอะไรให้ดูนิดหน่อย
รู้จังหวะแล้ว